สวัสดีครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผม เป็นคลิปที่ ของรัฐบาลไทยนะครับเลขนาคราชจะมาสรุปนะครับผม3ตัว บน 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่างนะครับผม รัฐบาลไทยนะครับผมสรุปให้เลยนะครับผม นะครับเพื่อจะให้ FC นำไปตัดสินใจนะครับนำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อ ช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผมช่องทางเดียว นะครับขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตามช่องเลขนาคราช ขอ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญครับผม มีโชคมีลาภ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผม รวยรวยรวยครับมาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผม อันนี้คือคลิปแรกนะครับที่เลขนาคราชทำไว้นะครับผม เป็นการเปิดตัวนะครับว่า นะครับบนนะครับมีเลขรูดตัวไหน นะครับผม ล่างมีเลขรูดตัวไหน3ตัวโต๊ดวางแพทเทิร์นไว้แบบไหนนะครับผมวางหลักร้อยไว้ตัวไหนนะครับผม อันนี้ก็ดูไปแล้วนะครับผม ก็มาดูนะครับเลขนาคราชคัดสรรนะครับ ออกมานะครับเป็นชุดสรุปให้นะครับผม นะครับก็มีแตกต่างบ้างนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็มาจาก กลุ่มนี้แหละครับผม นะครับมาดูตัวเลขกันเลยครับ ครับผม เลขนาคราชรัฐบาลไทยนะครับผม เลขนาคราชนะครับผมสรุปให้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับผมไม่มีเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับผม สรุปรัฐบาลไทยนะครับวันที่2พฤษภาคม2567นะครับผม นะครับ บนนะครับผมหลักร้อยนะครับเลขทางราชคัดสรรมาแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับในคลิปแรกนะครับผมในคลิปแรก หลักร้อยวางไว้ที่5 6 8 9 3นะครับผม นะครับผมต้องขออภัยนะครับผมเลขนาคราชบวกเลขผิดนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่คัดมานะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยตัวที่คัดมาก็มี5 6 7นะครับหลักร้อยนะครับ เลขทางราชนะครับผม ยกหลักร้อยมาตรงนี้ครับผมมาตัวเดียวนะครับ ถ้าไม่ถูกใจยังไงก็เอา5 6ไปใส่ได้นะครับ แต่เลขราชสรุปแล้วเลขราชเอา7มาเป็นหลักร้อยนะครับ หลัก10บนนะครับ5กับ6ก็มาจากในคลิปแรกนะครับผม นะครับหน่วยบน1กับ2ครับผม จับคู่แล้วครับผมได้5 1 5 2 6 1 6 2ครับจาก10ชุดนะครับ เลขนาคราชคัดมาเหลือ2ชุดนะครับจากในคลิปแรกนะครับ 10 ชุดคัดมาเหลือ2ชุด ก็คือ61กับ62นะครับ เมื่อจับหลักร้อยก็ไปใส่ก็จะเป็น7 5 1 7 5 2 7 6 1 7 6 2เลขนาคราชนะครับเน้นไปที่761และ762 2ชุดครับผม นะครับ นี่คือชุดสรุปของเลขนาคราชนะครับชุดบนนะครับผม นะครับ มาดูล่างครับผม ล่างเลขนาคราชนะครับผม10ล่างนะครับเลขนาคราชวางไว้2 3 4นะครับผม นะครับ ในคลิปแรกนะครับ ในคลิปแรกก็จะมี3กับ4นะครับผม คลิป2นะครับคลิปสรุปทำไมต้องมี2คือมันมี2เข้ามานะครับแต่เลขนาคราชไม่ได้จับมานะครับผมเอามาให้ดูว่ามี2ติดมาเท่านั้นเองนะครับผมแล้วเลขราชก็จะมาคัดให้อีก นะครับหน่วยล่างนะครับก็มี1489นะครับผม1489นี่ครับตามนี้เลยครับผมทั้งหมด มีอยู่12ชุดนะครับ เลขนาคราชคัดลงมานะครับเหลือ31 34 38 39เลขนาคราชคัดไว้38และ39 2ชุดนะครับผมเพราะฉะนั้นบนล่างจะมีแค่4ชุดนะครับผม2ตัวบน2ชุด2ตัวล่าง2ชุดและ3ตัวบนนะครับ2ชุดนะครับผม ครับ อันนี้คือชุดเต็มนะครับผมจากในคลิปแรกนะครับผม ชุดเต็มนะครับผม ในชุดเต็มในเลขราชนะครับบนนะครับเลขราชจะคัดออกอีกนะครับผม นะครับเพราะว่ามันมี10ตัวเลขนะครับเลขราชคัดมาออกมา6ตัวนะครับผม เอามาลงให้ดูนะครับผมแล้วก็จับ6 2กับ6 1นะครับเป็นตัวเด่นที่ เลขราชนะครับสรุปให้นะครับคือ6 1 6 2นะครับ ชุดเต็มบนล่างก็มาจาก12ชุดนั่นแหละครับผมนะครับ คัดเหลือ2ชุดก็คือ38 39นะครับ ก็หวังว่านะครับ FC คงเข้าใจนะครับผม ตามสูตรนะครับเลขทางราชเป็นคนที่ไม่ ต้องการเผยสูตรนะครับแต่ทุกตัวมา ครับมีที่มาทั้งนั้นนะครับเลขทางราชทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับผม ยังไงนะครับผม สรุปแล้วนะครับผม ถ้าชอบใจยังไงครับผมก็ไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยครับผมนะครับ ในความคิดของส่วนตัวของเลขนาคราชครับผม นะครับ บนนะครับผม ยังไงก็ต้องมีให้เห็นครับตามที่เลขราชจับมา แต่แม้กระนั้นเลขราชก็ไม่ให้เชื่อเลขราชนะครับผม ให้นำไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นได้เลยครับผมเพราะปล่อยแต่เนิ่นเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้ FC นะครับให้ผู้ชมของช่องเลขราชนะครับผม ได้มีระยะเวลาในการวิเคราะห์นะครับผมวิเคราะห์ ตัวเลขนะครับผม นะครับ จากนะครับผม เลข200ชุดบนล่างไปกลับนะครับ บวกนะครับ3ตัวบนนะครับ เป็น400ชุดบนล่างนะครับเลขราชคัดมาเหลือแค่ บน2ชุด ล่าง2ชุด3ตัวบน2ชุด นะครับจากเลข400ตัว นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม นะครับขอกำลังใจครับผมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อครับผม นะครับ เป็นแนวทางที่ดีครับผมเลขราชก็คัดสรรมาแล้วนะครับ ก็อยากให้ FC ทุกท่านนะครับผมช่วยแนะนำบอกต่อนะครับผม ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องเลขราชนะครับ นะครับก็หวังว่านะครับผม FC คงจะถูกใจนะครับผมตัวเลขน้อยนะครับ หลักร้อยนะครับผมหลักร้อยก็ให้ไป3ตัวเลขตัวเลขราชนะครับมันชนที่7เยอะนะครับผม นะครับชนที่7เยอะเลขราชหยิบยกขึ้นมาเป็นหลักร้อยตัวเดียวนะครับผม จริงๆชน5ก็มีแค่3ตัวชน2 3ตัวชน7เนี่ย4 4 5ครับ4 5ครั้งนะครับผมหลักร้อยนะครับ4 5สูตรนะครับ ส่วน10หน่วยบนนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมนะครับ ตามคลิปแรกเลยครับผมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ บนล่าง10หน่วยล่างก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับแต่ที่เข้ามาเสริมคือเอามาให้ดูว่า2มีเข้ามาแพรมนะครับแพรมเท่านั้นแต่เลขหน้าไม่ได้ลงมาให้นะครับ นี่คือชุดเต็มนะครับ แม้กระนั้นชุดเต็มบนนะครับเลขหน้ายังตัดอีก4ตัวนะครับ อยากรู้ว่ามีตัวไหนก็กลับไปดูคลิปแรกนะครับ ก็ย่นย่อเหลือเท่านี้นะครับผม ยังไง FC นะครับเลขราชขอให้ FC ทุกท่านนะครับผมมีแต่ความโชคดีมีโชคมีลาภกับช่องเลขราชตลอดไปครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ